อาตี้รับบัตรคิวเนี่ยรับบัตรคิว เอาเอากี่คนครับ สาม สาม ไปเดินเข้าไปที่นี่ บัตรใช้บัตรคิวไหนดูดิบัตรคิวโชว์โชว์ดิบัตรคิว มีมีมีอะไรบ้าง เออนายอีกอีกสองใบเนี่ยอะไร ไปที่นี่เดินไป ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปใบก่อนเดี๋ยวค่อยกลับกลับออกมา
มาค่อยเรียกผมนะครับ จะมีพานองค์ใหญ่ให้ยกฐานด้วยครับเดี๋ยวพี่ถอดรองเท้าก่อน
ไปนู่น
ออกมาอย่าลืมผมนะครับเสื้อดำนะพี่
ถอดรองเท้าทางนี้ทางนี้ทางนี้
ในเมืองมหัศจรรย์ตำนานนาคาคำชะโนดเมืองพญานาคดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์เป็นประกายโลกสำหรับท่านใดที่เดินทางมา
ที่คำชะโนด วังนาคินครับ
ประสงค์ที่จะนำเข้าไปสักการะบูชาไม่ว่าจะเป็นดอกไม้มาลัยสดมาลัยสีพญานาค
อะไรถอดไหนก็ได้หรอก อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอาตี้ อย่าพึ่งเราไปข้างในก่อนอันดับแรกนะ อันดับแรกไปก่อนเออ ให้เสร็จการไหว้ก่อนแล้วค่อย ไป เออเข้าไป นี่แหละนี่แหละเนี่ย ไป รู้สึกไงบ้างอาตี้ เย็นไหม นี่แหละ ไหนดูหน้าอาตี้ดิเป็นไง เป็นไงรู้สึกเป็นไง เห็นไหมอาตี้นี่แหละระหว่างภพภูมิมนุษย์อ่ะ เราเรากำลังจะเข้าดินแดนแล้วเห็นไหม ต้องอยู่ในอาการสำรวมนะอาตี้ เรากำลังจะข้ามเข้าแดน พญานาค
ทำลุงเพราะว่าเมื่อก่อนนี้น้ำมันท่วมใช่ไหมให้น้ำมัน เดินฝั่งนี้ลูกเดินฝั่งนี้ เวลาน้ำขึ้นมันก็อาจจะท่วมไง ช่วงหน้าฝนเห็นข่าวไหมคำชะโนดน้ำท่วม ท่วมเลย รู้สึกยิ่งเข้ามายิ่งเย็นเจี๊ยบ
เป็นไงอาตี้ โอ้มีบ่อน้ำด้วยนะครับ ต้นชะโนดนะอาตี้สูงๆเห็นไหม
เดินผ่าน
มีเสียงอะไรกระรอกใช่ป่ะ อืมกระรอก
ที่มาใหม่นะครับเราจะเพิ่งมาถวายนะครับก็ถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนหาที่นั่งนะครับ นั่งรอสักครู่นะ
อืม ตรงนี้เหมือนเราจะต้องออกเองนะพี่เจนะ
มาถึงแล้วอาตี้จุดที่จะได้ไหว้
จะขอแนะนำเลยนะครับ สำหรับท่านที่นั่งได้จุดได้ที่แล้วนะครับจุดนี้เป็นจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนาขอบารมีขอหน้าที่การงาน ขอบนขอแก้บนนะครับ เมื่อท่านนั่งได้จุดได้ที่บายสีหันหน้าเข้าหาตัวเองนะครับใน
จุดนู้นจุดนู้นจุด
ใน
เดินตัดหน้าไปเหรอ
พิธีกราบไหว้นะครับ บายสีหันหน้าเข้าหาตัวเองถาดหมากปูบุหรี่ให้เจาะนิดนึงนะครับสำหรับ เข้าพิธีนะครับ ส่วนท่านใดต้องการจะร่วมทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่านะครับปัจจัยท่านเด็กที่พานบายสี หรือแนบติดหมากภูบุหรี่ของท่านก่อนที่ท่านจะขอพร จากปู่ย่าขอโชคขอลาภเปิดโชคเปิดลาภให้แก่ตัวท่านเองนะครับ เราก็จะ เริ่มพิธีเลยนะครับ